อันนี้ต้องเปิดออกมาให้มันเสร็จ ยิงก็คลิปเลย ไม่ได้หรอกตะกี้ หนูต้องเอาตัวนี้ไปไว้ฝั่งตัวเองหนูจะได้จับได้ ใช่ค่ะ ฝ่ายผูกแขนพานนั่นน่ะเด้อ
มันจะอยู่ไม่ได้
ฝ่ายผูกแขนจูเซตเด้อน่ะเด้อ
แกะออกละ
เทละมอนสไลด์
หนูก็ยังว่าเบิดโรงเรียนคนอื่นก็จะเอาออกเบิดเดือนมาผู้เดียว
เราก็ยังใส่เลยแต่ว่าเรา
ยังไม่ได้ใส่ก็ตัดออกมันสั้น
แอลกอฮอล์
ไม่เอาก็ตัดเส้นมันตัดเส้นมันออกให้มันสั้นกว่า
เราจะมาทำการล้างแผลให้กับผู้ป่วย สำลีก้อนที่หนึ่งชุบแอลกอฮอล์
จะให้โดน
เช็ดรอบแผล
ลงกันลงนะ
อย่าสั่น
บนก้นหอย แล้วก็ทิ้ง ก้อนที่สอง
ก็อาจารย์จะมี
ชุบน้ำมันสไลด์ ชุบแอลกอฮอล์
10:19
บนเป็นก้นหอยอีกครั้ง
อันนี้
ก้อนที่สองชุบน้ำมันสไลด์
ช่วงนี้เดี๋ยวที่ล้างห้องถึงว่าตอนนี้
ชุบนิดเดียว เช็ดตรงแผลปืด ก้อนที่สองน้ำมันสไลด์
ดีนะ ถ้าไม่มาก็ไม่ได้ความรู้เลย
ปืด
มันออกไม่ได้
แล้วก็ก้อนที่สามชุบน้ำมันสไลด์ ชุบไม่เยอะนะคะ ก้อนที่สามเช็ดปืด
พวกนี้ก็ใส่ห้องฝืดก็ใช่
ฉันบอกเอาให้มันเข้าใจจะเปืดปืดน้ำเงินอยู่
แล้วก็ เช็ดชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอบแผลบนอีกครั้ง
ปืดเดียวกับ
ก้นหอยนะคะ
เออ
เสร็จแล้ว
แล้วก็เป็นแผลเราไปห้อง
แล้วก็แอลกอฮอล์อีก
ไงคนทำแผล
สบายเลยฉัน
บน อีกรอบเป็นรูปก้นหอย
เออ
ค่ะต่อไปเราก็จะปิดแผลด้วยก๊อซ
ยัดแผลก่อนเด้อ
ยัดแผลนะคะ
ใช่
ใช้จุ่มชุบน้ำมันสไลด์ นิดนึงนะคะแล้วก็วนก๊อซ เพื่อเราจะไปปิดตรงแผลนะคะ ก็ผืนสุดท้ายนะคะ เราก็จะปิดตรงแผล
เอาตรงไหนก็ได้
แผล
ไม่แม่น่ะ
ใส่
นั่นละ
สมมติว่าแผลเราอยู่ตรงนี้นะคะ สมมติ ก็ แล้วก็ปิดแผล
แม่น่าไม่หา
อืม
ข้างล่างก่อน
ปิดก่อน ใช่
ตรงกลางท้ายสุด
อันสุดท้ายเราจะปิดตรงกลางนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่น หรือสิ่งสกปรกเข้าไปในแผลนะคะ โอเคค่ะ